เมื่อเหล่าฮีโร่ต้องกลายเป็นพ่อสื่อแม่สื่อจำเป็น ถ้าไม่สามารถทำให้เทพแห่งพื้นดิน กับเทพท้องฟ้าคืนดีกันได้ โลกจะพังพินาศเพรสลีย์เด็กหนุ่มผู้เป็นร่างกลับชาติมาเกิดของฟาโรห์และแก๊งมัมมี่ผู้พิทักษ์กำลังดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของแรดเครื่องดูดฝุ่นเวทมนต์แต่ความพีคคือมันไม่มีปุ่มหยุดจ้า ผลลัพธ์คือบ้านโดนดูดเรียบ แมวก็เกือบปลิวเข้าเครื่องไปด้วย ยังไม่ทันเก็บบ้านเสร็จดี ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นกลางเมืองซานฟรานซิสโก แต่ที่แท้ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่เป็นเทพแห่งผืนดินเก็บที่กำลังโกรธจัดเพราะทะเลาะกับเมียเทพีแห่งท้องฟ้านัดที่หนีขึ้นฟ้าไม่ยอมคุยด้วย เอ้างานเข้าเพราะเมื่อฟ้ากับดินห่างกัน โลกก็สั่นสะเทือนตามไปด้วยมัมมี่ทั้งสี่เลยต้องกลายร่างเป็นโค้ชความรักจำเป็น ช่วยเก็บเอาภรรยากลับมาให้ได้ และเสนอให้ซื้อของขวัญ ผลลัพธ์คือเก็บหิ้วเครื่องดูดฝุ่นไปให้เมีย เป็นใครก็โกรธจ้า ต่อมาเลยลองให้ดอกไม้ แต่นัดเอาไปโยนทิ้งเฉย คราวนี้เนเฟอร์ติน่าแนะนำให้เปลี่ยนลุคพาเก็บไปฟิตหุ่นปั้นซิกแพคแต่สุดท้ายออกมาดูเหมือนมาสคอตร้านเบอร์เกอร์มากกว่าเทพ พอล้มเหลวทุกทางเก็บก็หัวร้อนขั้นสุด สร้างแผ่นดินไหวก่อพายุ ฟ้าร้องฟ้าผ่าจนเมืองแทบพัง มัมมี่เลยวางแผนขั้นสุดท้าย ใช้เวทมนต์ลากเมียลงมาจากฟ้าให้เผชิญหน้ากันตรงๆ สองผัวเมียเถียงกันอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพูดคำที่ทุกคนรอข้ารักเจ้านัด นัดน้ำตาซึม พูดคำนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทั้งคู่ก็คืนดีกันอย่างหวานซึ้ง โลกสงบเมืองปลอดภัย ตอนจบเพรสลีย์ซึ้งใจบอกว่าอยากมีรักแท้อย่างนั้นบ้าง แล้ววิ่งกลับไปกอดแม่ ส่วนเก็บกับนัดก็เริ่มทะเลาะกันอีกรอบ เหมือนคู่สามีภรรยาทั่วไป